ขายเครื่องตัดสติกเกอร์คูโก้ทีเนสมอเตอร์ระบบ AC มาตรฐานนำเข้าจากอเมริการุ่นใหม่ล่าสุดเป็นเครื่องตัดสติกเกอร์ความเร็วสูงสัญญาลบกวนต่ำทันสมัยที่สุดสามารถใช้กับ Windows XP, Windows Vista, Windows 7, Windows 8และ Windows 8.1ทํางทำงานเงียบกว่าสำหรับเครื่องราคาเบาๆเ,เครื่องใช้งานได้ดีตัดงานรายละเอียดได้แม่นยำความเร็วสูง ด้วยคุณภาพบอร์ดเวอร์ชัน USB 2.0 3.0หน้าจอเป็นระบบสัมผัสสีสันรูปทรงสวยหรูไร้กับเครื่องมิมากิใช้ได้ทั้ง PC และโน้ตบุ๊กสามารถตัดผ่านโปรแกรมอีาลาร์คอ d ์ด AutoCA คหรือโปรแกรม a r t c ัด,ดสั่งตัดจากคอมพิวเตอร์ใช้งานง่ายเหมือนเครื่องพิมพ์พริ้นเตอร์พร้อมสาย USB รองรับคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่และโน้ตบุ๊กออกแบบพร้อมสั่งตัดด้วยโปรแกรมได้ทันทีโดยไม่ต้องผ่านโปรแกรมสั่งตัด อีกทีให้ยุ่งยากอีกต่อไปแถมฟรีขาตั้งเหล็กพร้อมหัวจับใบมีดตุ้นใหม่เป็นไม่เหล็กและไม่ต้องไปตั้งค่าใบามีดให้ยุ่งยากอีกต่อไปและแถมใบมีดตัดสติ๊กเกอร์ให้อีก3ามใบแถมหัวปากกาสำหรับงานเขียนลายเส้นใส่สติ๊กเกอร์แบบเป็นม้วนได้ด่วนสั่งซื้อตอนนี้ได้ราคาโปรโมชั่นถูกที่สุดหน้ากว้างเมตรสาราคาเพียง28,000บาทสนใจโทร0 8 6 9 8 2 3 7 0 2 0 8 6 9-82-3702หรือ085-359-0250 085-359-0250ด่วนสำหรับท่านที่ต้องการที่จะเปิดร้านตัดสติกเกอร์แล้วยังตัดสติกเกอร์ไม่เป็นทางเรามีวิดีโอสื่อการสอนการใช้งานโปรแกรมคาดรดอีลาสแถมให้ลูกค้าสามารถเรียนได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องปเปลี่ยนเพิ่มเติมประหยัดค่าใช้จ,จ่ายและทางเราแถมลายสติกเกอร์ให้อีก2 0,000กว่าลายเพื่อลูกค้าสามารถจะดึงลายมาใช้งานได้ทันทีประหยัดเวลาและที่สำคัญบริการหลังการขายเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับลูกค้าทุกทท่านงานของท่านติดปัญหาเมื่อไหร่ทางเราก็สามารถที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาให้ท่านด้วยโปรแกรมค,มควบคุมคอมระยะไกลให้กับลูกค้าทุกท่านได้ทันทีสนใจสั่งซื้อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร086 982 3702 085 359 0250ด่วนขายเครื่องตัดสติกเกอร์เหมาะสำหรับงานสติกเกอร์ติดรถสติกเกอร์ติดหน้าร้านโลโก้รูปภาพป้ายโฆษณาป้ายต่างๆตู้ไฟกล่องไฟแกะลายกระจกเขียนผ้ากรอบรูป งานพรอสป้ายทะเบียนเล็กเป็นต้นเครื่องตัดสติกเกอร์คูโก้นำเข้าจากประเทศจีนการอ่านไฟงานรวดเร็ว3าม0 0บิตซึ่งเร็วกว่าเครื่องตัดอื่นๆโดยทั่วไป9600บิตการสั่งตัดงานด้วยโปรแกรมคอร์ดอร์ปลั๊กอินและอาร์ตคัตใบมีดมาตรฐานมิมากิหน้าจอทัชสกรีนและสามารถใช้ SD ส a r d ได้การเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ด้วยซ e r i ี l p พ r t และ USB มีขาตั้งและฐานรองสติกเกอร์มวนใช้งานง่ายเสียงเบาตัด งานที่มีรายละเอียดเยอะหรือมีขนาดใหญ่ได้อย่างต่อเนื่องโดยเครื่องไม่หยุดอ่านแรงกด0ถึง1,000กรัมความเร็วในการตัดงาน500มิลและไม่จำกัดความยาวในการตัดขนาดเมตร30 พิเศษ28,000บาทเครื่องตัดสติกเกอร์ของเราเป็นเครื่องมาตรฐานมีขาตั้งและฐานรองสติกเกอร์มว้วนชุดใบมีดตัดหัวเขียนสายต่อพ่วงซีเรียลและ USB สายไฟแผ่นไดเวอร์และคู่มือตัวเครื่องมีสีสันสดใสน่าใช้สนใจโทร086 982 3702ด้ดวนขายเครื่องตัดสติ c k คูโกทีเนสมอเตอร์ระบบเอมาตรฐานนำเข้าจากอเมริกา รุ่นใหม่ล่าสุดเป็นเครื่องตัดสติกเกอร์ความเร็วสูงสัญญาลบกวนต่ำทันสมัยที่สุดสามารถใช้กับ Windows XP Windows Vista Windows 7 Windows 8และ Windows 8.1ทํางทำงานเงียบกว่าสำหรับเครื่องราคาเบาเเครื่องใช้งานได้ดีตัดงานละเอียดได้แม่นยำความเร็วสูงด้วยคุณภาพบอร์ดเวอร์ชั่น USB 2.0 3.0หน้าจอเป็นระบบสัมผัสสีสันรูปทรงสวยหรู ไร้กับเครื่องมิมากิใช้ได้ทั้ง PC และโน้ตบุ๊กสามารถตัดผ่านโปรแกรมอีลาสคลรดอว์ออโตทแคหรือโปรแกรมอาร์คัดสั่งตัดจากคอมพิวเตอร์ใช้งานง่ายเหมือนเครื่องพิมพ์พินเตอร์พร้อมสาย USB รองรับคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่และโน้ตบุ๊กออกแบบพร้อมสั่งตัดด้วยโปรแกรมได้ทันทีโดยไม่ต้องผ่านโปรแกรมสั่งตัดอีกทีให้ยุงย่งยากอีกต่อไปแถมฟรีขาตั้งเหล็ก พร้อมหัวจับใบมีดตุ่นใหม่เป็นแม่เหล็กและไม่ต้องไปตั้งค่าใบามีดให้ยุ่งยากอีกต่อไปและแถมใบมีดตัดสติกเกอร์ให้อีก3ใบแถมหัวปากกาสำหรับงานเขียนลายเส้นใส่สติกเกอร์แบบเป็นม้วนได้ด่วนสั่งซื้อตอนนี้ได้ราคาโปรโมชั่นถูกที่สุดหน้ากว้างเมตร30ราคาเพียง28,000บาทสนใจโทร0 8 6 9 8 2 3 7 0 2 0 8 6 9-82-3702หรือ085-359-0250 085-359-0250ด่วนสำหรับท่านที่ต้องการที่จะเปิดร้านตัดสติกเกอร์แล้วยังตัดสติกเกอร์ไม่เป็นทางเรามีวิดีโอสื่อการสอนการใช้งานโปรแกรมคารดอรอีลาสแถมให้ลูกค้าสามารถเรียนได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องปเปลี่ยนเพิ่มเติมประหยัดค่าใช้จ่ายและทางเราแถมลายสติกเกอร์ให้อีก2 0 0 0 0กว่าลายเพื่อลูกค้าสามารถจะดึงลายมาใช้งานได้ทันทีประหยัดเวลาและที่สำคัญบริการหลังการขายเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับลูกค้าทุกทท่านงานของท่านติดปัญหาเมื่อไหร่ทางเราก็สามารถที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาให้ท่านด้วยโปรแกรมควบคุมคอมระยะไกลให้กับลูกค้าทุกท่านได้ทันทีสนใจสั่งซื้อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร086 982 3702 085 359 0250ด่วนขายเครื่องตัดสติกเกอร์เหมาะสำหรับงานสติกเกอร์ติดรถยนต์เหมาะสำหรับงานสติกเกอร์ติดรถสติกเกอร์ติดหน้าร้านโลโก้รูปภาพป้ายโฆษณาป้ายต่างๆตู้ไฟครองไฟแกะลายกระจกเขียนผ้า กรอบรูปงานพรสป้ายทะเบียนเล็กเป็นต้นเครื่องตัดสติกอ e r เครื่องตัดสติกอร์คูโก้นำเข้าจากประเทศจีนการอ่านไฟล์การอ่านไฟล์าาฟงานรวดเร็ว38,400บิตซึ่งเร็วกว่าเครื่องตัดอื่นๆโดยทั่วไป9,600บิตการสั่งตัดงานด้วยโปรแกรมคอร์ดอร์ปลักอินและอาร์ตคั ใบมีดมาตรฐานมิมากิหน้าจอทัชสกรีนและสามารถใช้งานและสามารถใช้ SD card ได้การเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ด้วยซีเรีย p พอรและ USB มีขาตั้งและฐานรองสติ๊กเกอร์มวนใช้งานง่ายเสียงเบาตัดงานที่มีรายละเอียดเยอะหรือมีขนาดใหญ่ได้อย่างต่อเนื่อง โดยเครื่องไม่หยุดอ่านแรงกด0ถึง1,000กรัมความเร็วในการตัดงาน500มิลและไม่จำกัดความยาวในการตัดขนาดเมตร30พิเศษ26,000บาทเครื่องตัดสติกเกอร์ของเราเป็นเครื่องมาตรฐานมีขาตั้งและฐานรองสติกเกอร์มว้วนชุดใบมีดตัดหัวเขียนสายต่อพ่วงซีเรียล และ USB สายไฟแผ่นไดเวอร์และคู่มือตัวเครื่องมีสีสันสดใสน่าใช้พิเศษขายลดราคาเครื่อง63เซนราคา20,000บาทจากปกติ2,300บาทสนใจโทร0869823702ดวน เครื่องตัดสติ๊กเกอร์เทนเนสเทนเนสมอเตอร์ระบบ AC มาตรฐานนำเข้าจากอเมริการุ่นใหม่ล่าสุดเป็นเครื่องตัดสติ๊กเกอร์ความเร็วสูงสัญญาลบกวนต่นสัญญาลบกวนต่ำทันสมัยที่สุดใช้กับ Windows XP Windows v i s t a Windows 7 และ Windows 8ทำงานเงียบกว่าสำหรับเครื่องราคาเบาๆเครื่องใช้งานได้ดีตัดงานละเอียดได้แม่นยำด้วยความเร็วสูงคุณภาพบอร์ด USB เวอร์ชั่น2.0หน้าจอเป็นระบบสัมผัสสีสันรูปทรงสวยหรูดูดีคล้ายกับเครื่องมิมากิ ใช้ได้ทั้ง PC และโน้ตบุ๊กตัดผ่านโปรแกรมคอ,อร์ดอได้ทุกเวอร์ชั่นหรือโปรแกรมอาร์ตคัตสั่งตัดจากคอมพิวเตอร์ใช้งานง่ายเหมือนเครื่องพิมพ์ p r ิ n เตอร์พร้อมสาย USB รองรับคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่และโน้ตบุ๊กออกแบบพร้อมสั่งตัดด้วยโปรแกรม ออกแบบพร้อมสั่งตัดด้วยโปรแกรมคอร์ดอได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องผ่านโปรแกรมสั่งตัดอีกทีให้ยุ่งยากอีกต่อไปแถมฟรีขาตั้งเหล็กพร้อมใบมีดตัดสามใบแถมหัวปากกาสำหรับงานเขียนลายเส้นใส่สติกเกอร์แบบเป็นม้วนได้ด่วนด่วนสั่งซื้อตอนนี้ได้ราคาโปโปรโมชั่น ถูกที่สุดด่วนสั่งซื้อตอนนี้ได้ราคาโปรโมชั่นถูกที่สุดหน้ากว้างเมตรสาราคาเพียง26,00มบาทหน้ากว้างเมตรหก